ใจเย็น
อย่าบอกใครด้วยว่ามากูนะกูอายเขาตายห่าเลย
ๆมันไม่รู้
มึงอายญี่ปุ่นเขามั่งไหม
อืม
เอ๋จะกินนู่นจะกินนี่กินตรงเดชตรงเด้า
เออค่อยๆบอกกันไปดิ
มันกินได้ที่ไหนแล้วมันยังไม่สุก
โถ่ไอ้ยอด
มันยังไม่สุกเหรอ
นี่ก็นึกว่ารู้ โถมันกินไม่ได้อย่าไปกินเข้าใจไหม
เออกินไม่ได้เหรอ
เออเดี๋ยวก็เป็นเบาหวานหรอกนี่ถังหูลูก น้ำตาลหนาเตอะเลยเนี่ย
ไม่ได้ถังหูลูก
นี่เดี๋ยวอันนั้นมันกินไม่ได้
อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ของกินมันคือหลอดไฟ
เอ้า
นี่หิวใช่ไหม
หลอดไฟเหรอพี่ยะค่ะ
ใช่
ไฟ
หิวใช่ไหม
หิวหิวหิว
พี่ยะค่ะ
นั้นเดี๋ยวรอเราตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปกราบทูลเสด็จแม่ก่อน
เออองค์ราชบุตรไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายนะพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันเกรงใจนะพี่ยะค่ะ
ไปเตรียมได้ไงเราหิวก็กินก่อน
ไม่เป็นไรกลับไปกินที่วัดเถอะ
แล้วไปเร็วๆเข้า
อ่า เดี๋ยวกูมานะ
เราจะไปไหนอ่ะ
ไปไหนล่ะ
เข้าห้องน้ำก่อน
เอ้า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
อ้าวสายันลูกแม่โอ้โหยังไงเนี่ยลูก จะกลับมาทั้งทีทำไมไม่ส่งข่าวมาบอกแม่ก่อนล่ะลูกแม่จะได้จัดเตรียมพิธีเพื่อต้อนรับให้สมพระเกียรตินะลูก
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะเสด็จแม่กระหม่อมฉันไม่ต้องการวิธีอะไรมากแต่วันนี้กระหม่อมฉันไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้มาคนเดียวเหรอลูก
กระหม่อมฉันพาเพื่อนอีก3 คนมาด้วยพระเจ้าค่ะ
พาเพื่อนมาด้วย
ใช่พระเจ้าค่ะ เพื่อนของกระหม่อมฉันเป็นเด็กวัดกระหม่อมฉันกลัวว่าเสด็จแม่จะรังเกียจก็เลยยังไม่ได้เอาพาเข้ามาพระเจ้าค่ะ
โถสายันลูกแม่ อย่าคิดมากไปเลยนะลูกนะเพื่อนของลูกก็เหมือนลูกของแม่เอาอย่างนี้ดีกว่านะสายันเดี๋ยวลูกของแม่เนี่ยไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วค่อยออกมาหาแม่ก็แล้วกันนะลูกนะ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกเดี๋ยวแม่ดูแลให้เองลูก
จริงนะพระเจ้าค่ะ
จริงสิจ๊ะ
ไอ้ยอดทำไมมันไปนานจังวะ
ไปลูกไป
เดี๋ยวผมท่านเข้าไปพัก
แล้วรีบออกมาหาแม่นะลูกนะ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
เอาฟาบาทมาแล้ว พระองค์ท่านเดี๋ยวรอสักครู่พระยาคือไอ้ยอดมันไปไหนมาเนี่ยเอายังไงละมึงอ่ะเขาจะขึ้นเฝ้ากันแล้วเนี่ยเฮ้ย
กูจะกลับบ้านแล้ว
มึงจะมากงมากลับอะไรล่ะเพิ่งมาถึง
ก็บอกมาในเมืองไม่เลือกคนมีคนจน กี้เดินไปเข้าห้องน้ำไปเจอห้อง3 ห้องกูก็เดินไปห้องแรกเลยเห็นประตูมันปิดอยู่กูก็มือเคาะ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 เข้าเสียงคนข้างในบอกคนมี ไปห้องที่สองกูเห็นประตูปิดอยู่กูก็มือเคาะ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 อีกเสียงคนข้างในบอกคนมี ห้องที่สามเคาะอีกคนมีอีก นี่ถามจริงๆนะในเมืองเนี่ยคนจนขี้ที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ที่เขาบอกว่าคนมีคือมีคนอยู่ในห้องน้ำ
อ๋อมีคนก็มีคนสิแหมคนมีคนมีคนจนก็อั้นแม่มแต่ห่าเลย
แล้วไปถึงไหนมามั่งกับมึงอ่ะ
ก็เดินไปห้องห้าเลยกูหิวน้ำนี่
หิวน้ำ
กูไปหาโอ่งเนี่ยเปิดประตูห้องที่ห้าไปเฮ้ย
ทำไมวะ
อีห้องที่ห้านี่เขาทำโอ่งแปลกๆประหลาด
เอาไม่เหมือนแบบที่วัดเลยเหรอเป็นองค์ดินเผาลายมังกรเนี่ย
โอ่งไม่เหมือนที่วัดว่ามันจะเป็นขาวๆเงาวับเลย
อ๋อ
เป็นกระเบื้องสูงแค่เข่านี่
ทำไมต่ำจังวะ
เออกูก็ จะกินน้ำทำไมโอ่งมันเล็กแต่กูก็สงสัยกูก็เปิดฝาไปดู
เออแล้วฝาเป็นไง
ฝานี่เป็นฝาพับนะ
ฝาพับเหรอ
ไม่ได้เป็นเปิดปิดหรอกนะ
การคนขโมยไง
อ๋อ
เขาเซฟไว้
จะได้ไม่หาย
เปิดไปจะกินน้ำไปหน่อยก็กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น้ำมีอยู่หน่อยเดียว
อืม
ขันติดขอบหมด
แล้วกินยังไง
แล้วมึงกินยังไงอ่ะ
เอาหลอดดูดแม่งเลย
เฮ้ย ขาพับ เตี้ยเตี้ย ตายแล้ว
อะไรพระเจ้าค่ะ
มันไม่ใช่โอ่ง
มันคืออะไรล่ะ
มันคือโถส้วม
โอ้ส้วม
โถส้วม
ที่เขาไว้นี่ไงคอเป็ดอ่ะ
คอห่าน
ที่วัดเราเรียกเวทนะ
เป็นส้วมเหรอพี่ยะค่ะ
ส้วม
ใช่
เอ้า แบบนี้ก็หมายความว่า
กูกินขี้ ไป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 
ไปไป
เสด็จแม่ให้เพื่อนนะเข้าเฝ้าเพื่อนนะเข้าไปเลยเดี๋ยวเราออกมานะ
ได้พี่ยะค่ะองค์ราชบุตรอย่าไปนานนะพี่ยะค่ะยังไงก็รีบออกมากระหม่อมฉัน
ไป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 มาถึงแล้วเราก็เข้าก่อน
ไม่รู้จะทำยังไงพี่ยะค่ะ
ไปเลย
มา
เมื่อไหร่พวกเด็กวัดจะมาสักที
เดี๋ยวกูพาเข้าไปดูเอง
ทำให้ดีๆนะยืด
นานจริงๆเลย
กูอยากเจอแล้วคนในเมืองเนี่ยว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างวะ
ทำดีๆเกรงใจ
โอ้โหพระเจ้าโว้ยเฮ้ย ถวายบังคมพระยะค่ะพระราชธิดา โอ้โหสวยจังเลยว่ะ
แหม นี่
จะโว้ยบึบบับตามดูเลย
อะไรปุ๊บปั๊บจ๊ะ
ก็สวยไง
ไอ้ยืด
อ๋อ
อะไรล่ะ
ดีดีพูดดี
นี่เดี๋ยวก่อนจ้า ฉันเองเนี่ยไม่ใช่พระราชธิดาหรอกนะจ๊ะฉันเองเป็นพระมารดา
พระมารดา
เป็นแม่ของสายันจ้ะ
เฮ้ย นี่แม่เพื่อนเรานะเนี่ย
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
โอ้โหแม่จะโวยแม่ยังสาวยังสวยอยู่เลยอะ
ครับ
ตายแล้วปากหวาน
ลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วเนอะสงสัยว่าแม่นี่จะมีผัวแต่อายุ14แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหแม่จะโวยหาผัวไวจ้า
เฮ้ย
ได้ พูดจบยัง
จบแล้วครับ
ไป ไปสิ มายืนมองหน้าอยู่เลย
เป็นอะไรวะ
จะดีอยู่แล้วเชียวพูดไม่เข้าหู
ไว้ด้วยครับแม่
นี่ เพื่อนสายันเหรอลูก
ใช่ครับ
ว่าแต่มีชื่อว่าอะไรกันบ้างล่ะลูก
ผมมีชื่อว่าสนธยาครับแม่
อ๋อลูกสนธยา
ครับ
แล้วนู่นล่ะลูกอ้าว
ชื่อยอดครับ
อ๋อลูกยอด
ผมชื่อยืดครับ
ไอ้ยืด
นี่สนธยาครับแม่
อ๋ออีกรอบนะลูกนะ
ครับสนธยา
ลูกสนธยา
ยอด
ลูกยอดไอ้ยืด
ยืด
เขามีอะไรในใจกูปะวะ
ไม่ใช่
ไปพูดอะไร
นี่ลูกสนธยา
ครับแม่
เป็นยังไงบ้างล่ะลูกเดินทางมากันก็ไกล เหนื่อยกันหรือเปล่าลูกได้ทานน้ำทานข้าวกันหรือยังล่ะลูก
ไม่เหนื่อยเลยครับแม่แต่ว่าอาจจะมีอากาศร้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าผมทั้งสามคนน่ะเดี๋ยวกลับไปกินข้าวที่วัดก็ได้ครับแม่ไม่ต้องจัดเตรียมอะไรทั้งนั้นเลยครับผมเกรงใจครับแม่
อ๋อ
เฮ้ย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 มึงจะกลับวัดได้ไงล่ะ
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
กลับไม่ได้มึงไม่เห็นนะไอ้ยอดเขายังกินน้ำในโถส้วมเลยนะ
ก็กลับไปกินที่วัดเถอะ
ไปกินไปก่อนเถอะแม่กินครับแม่
เออ
นี่
เออน่ะไปเถอะ
เอายังไงลูกเอาอย่างนี้ไม่ต้องเถียงกันนะลูกนะไหนๆมาทั้งทีอีกอย่างพวกลูกๆทั้งสามคนเนี่ยก็ช่วยดูแลสายันให้กับแม่
กินครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้แม่มีเมนูพิเศษให้ทานจ้ะ
อะไรอะครับแม่
รู้จักกันหรือเปล่า
อะไรครับ
ต้มยำน้ำ
โอ้กูฟังชื่อแล้วไม่มีเนื้อแน่เลยเนี่ย
ก็
นี่ลูกเป็นเมนูพิเศษของเมืองแม่เลยนะเอาอย่าง
ครับแม่
ครับแม่
นี้
เดี๋ยวผมรอกินอยู่นี่นะครับแม่นะ
ไม่ต้องรออะไรนาน เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะลูกนะ
ไปทางโน้นก่อนที่มึงอะ
นั่งกันตามสบายได้เลยนะลูกอยากจะนั่งตรงไหน
ครับ
ได้เลยครับแม่ไปเอามาเถอะ
นั่งได้เลยนะลูกนะ
ครับครับ
เออเร็วๆข้าวหิว
เฮ้ยมึงพูดเขาดีๆเขาเป็นเจ้า
ก็แม่บอกไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณครับ
เออ
นะครับ
ขอบคุณนะครับรางวัลนะครับมอบให้กับ
ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นของพวกเรามากเลยเนี่ย
เวกโสรามครับขอบคุณ
ทำให้ดีๆยืดยอดเกรงใจแม่เขาเนี่ยกลับไปกินที่วัดก็ได้
มึงจะมาเกรงใจอะไรเรามาถึงวังแล้วเขาให้เขาเรียกกินข้าวก็ต้องกิน
แล้วต้องไปนั่งข้างบนด้วยนั่งข้างล่างก็ได้
เขาชวนให้ขึ้นมานั่ง
เกรงใจเขา
ไม่เป็นไรหรอกเอามาวางเดี๋ยวเข้า
มาแล้วมาแล้วจ้ะรอนานหรือเปล่าจ๊ะอันนี้ลูกอ่ะ นี่ของลูกสนธยา
ขอบคุณครับแม่
ครับขอบคุณครับแม่
สัญญาสัญญา
อันนี้ของลูกยอ
ขอบคุณครับแม
ด
่
อ่ะไอยืด
อุ้ย
อันนี้เอาลูกอันนี้ช้อนนะลูกนะ
อาช้อน
ของลูกสนธยาจ้ะลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ของลูกยอดนะลูกนะทานกันให้อร่อยเลยนะลูกนะ
ครับ
เออแม่ครับแม่ ผมยืดยังไม่ได้ช้อนเลยครับ
ว้าย ตายแล้ว ยังไม่ได้ช้อนเลยลูก
ยังเลยครับ
แหม แม่นางข้าหลวงนี่วังเนี่ยไม่ได้เรื่องจริงเลย เอาอย่างนี้คือว่ามันไม่มีแล้วเดี๋ยวรอให้เพื่อนทั้งสองคนเนี่ยทานให้อิ่มก่อน แล้วลูกค่อยทานที่หลังเพื่อนก็แล้วกันนะลูกนะ
ครับ
เออไม่เป็นไรอะแม่ผมเป็นเด็กวัดผมไม่จำเป็นต้องใช้ช้อนผมก็กินได้ครับ
มันจะกินยังไงไอ้ยืด
กูกินได้มึงไม่ต้องห่วงหรอกมึงกินเลยมึงมีช้อนกันน่ะ
โอ้โห
สกปรก เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
มึงจะกินจนหมดเลยไงวะ
ทำไมอ่ะ ทำไม
มึงจะกินจนหมดเลยไง
เอาคนเราหิวไม่เคยกินอาหารที่วังมันก็ต้องกินบ้าง
มันดูมีมุกตรงไหนเนี่ย
มันกินไม่ได้มันไม่ใช่ของกิน
กูสงสัยมึงอ่ะ
ไม่เล่นอย่างที่เคยเล่นกูจะเล่นยังไงล่ะ
ก็เปลี่ยนบ้างดิเออ
กินไอ้ยืดไอ้ยอดนั้นเมนูอะไร
อ่ะมึงกินมึงกินเลย แล้วเขาเอาอะไรมาเลี้ยงเนี่ยเอาอะไรมาเลี้ยงวะ
อาหารว่าง
ว่างยังไงของมึงอ่ะ
นี่ไงไม่มีอะไรเลยว่าง
เอออันนี้ได้อีกหน่อยอ่ะเอากินกินกิน
กินดีๆกิน
สมมุติขอแค่สมมุติ
กินไหม
กินเลยกินเลยเพื่อน
ทานกันให้อร่อยนะลูกนะ
แม่ทานหรือยังครับ
ทานเลยจ้ะแม่ทานแล้ว
อ้าว กิน
นี่
เออ
และแล้ว
อาหารว่างแล้วชาติเนี่ย
สายตาของนาง มองเห็นแหวน ที่นิ้วของสนธยา
เอาเฮ้ย มึงอิ่มกันแล้วไงน่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
เอาสงสัยคนในวังเขารีบกินของคาวไงกูว่าเดี๋ยวคงเอาของหวานมาเสิร์ฟมึงเชื่อกูดิ นี่ยังไม่ได้เอาละ
เอาไปไปไปจ้ะอิ่มแล้วก็ลงเชิญจ้ะไปไปไปลูกไปไปไป ไปเร็วสิเร็วเร็วไปสิ
แม่ครับของหวานต้องกินตอนไหน
ของหวานอะไรไม่มีแล้วไป ยังจะมองหน้าอีกไป
หายาหมดฤทธิ์ซะบ้างเฮ้ย
ตายแล้วทำยังไงดีเนี่ย แหวนวงนั้นฉันจำได้แม่นว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนของพระพี่นางศรีสุดา แต่เหตุไฉน ไอ้เด็กวัดคนนี้ถึงได้มีแหวนของพระพี่นางได้นะ ไม่ได้การละ แสดงว่ามันทั้งสองคนจะต้องมีความสัมพันธ์อะไรกันแน่ๆถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ ฉันจะต้องรีบจัดการให้เด็กวัดทั้งสามคนออกไปจากที่นี่ให้ไกลที่สุด ลูกสนธยาลูก พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยแม่ต้องขอโทษด้วยนะลูกนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นเวลา ที่หมาในเมืองของแม่เนี่ยจะต้องทานข้าว แม่น่ะต้องขอโทษด้วยนะลูกนะที่แม่น่ะอาจจะหลงลืมไปบ้างเดี๋ยวให้หมาของแม่ทานข้าวให้อิ่มก่อนแล้วลูกๆทั้งสามคนค่อยทานต่อหมาก็แล้วกันนะลูกรอได้ใช่ไหมลูก
ครับแม่
สนธยาลูกคือว่า แม่น่ะมีเรื่องสงสัย อยากจะถามสนธยาหน่อยนะลูกพอดีว่าแม่เนี่ยได้ยินชาวบ้านเขาลือกันที่หนาหู ว่า ผู้หญิงอะลูกผู้หญิงสมัยนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมากชู้หลายผัว เที่ยวไปท้องกับคนโน้นที ไปท้องกับคนโน้นที สุดท้าย ก็ตั้งท้องไม่มีพ่อ และแล้วรู้อะไรไหมลูกสนธยา ผู้หญิงคนนั้น ก็ได้คลอดลูกออกมา ว้าย แต่สุดท้าย ก็ไม่มีปัญญาจะเลี้ยง ดูสิผู้หญิงสมัยนี้นะมันใช้ไม่ได้เลยนะลูกเนาะ คลอดลูกออกมาไม่มีปัญญาจะเลี้ยงลูก ก็เอาลูกไปทิ้งที่ถังขยะที ไปทิ้งไว้ที่วัดทีเดือดร้อนพระเจ้ากันให้ว่อนไปหมด อีกอย่างนะลูกนะ เห็นเขาลือกันว่าพวกเด็กวัดเด็กวา นอนศาลาห่มผ้าผี มีเมียหมาเนี่ยมันจริงไหมลูกสนธยา
เฮ้ย
คือว่าแม่น่ะสงสัยนะลูก
มึงไปเล่าให้เขาฟังไง
เล่าอะไรมึง
เล่าเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไร
เรื่องหมาเนี่ย
เฮ้ยกูไม่เคยพูดใครให้ยอด
อย่าให้จับได้เขาหลังไม่ชวนแม่ง
สนธยาลูก แม่ขอถามอีกสักนิดจะได้หรือเปล่าลูก สนธยา สนธยาเจอแม่ครั้งแรกให้ความเคารพแม่ไหมลูก
เคารพแม่อยู่แล้วครับ
แล้วสนธยารักสายันหรือเปล่าลูก
รักสิครับแม่
ถ้าหากว่ารักสายันฟังแม่ให้ดีนะลูกนะ ตอนนี้เองสายันก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว อีกหน่อยก็จะตั้งขึ้นของราชเป็นเจ้า แต่ว่า แม่น่ะ อย่าถือสาแม่เลยนะลูกนะ สนธยาลองคิดกลับกันนะลูก ถ้าหากว่าสนธยาเป็นแม่ หรือว่าแม่เป็นเจ้าแล้วล่ะก็ ถ้าหากว่าพ่อแม่เขาไม่ต้อนรับ และเราเที่ยวไปบ้านเพื่อนคนโน้นที เที่ยวไปบ้านเพื่อนคนนี้ที และเขาไม่ต้อนรับเช่นนี้ ถ้าหากว่าเป็นแม่ แม่ไม่น่าด้านนั่งอยู่ที่บ้านเขาแล้วลูกแม่ไปนานแล้ว
แล้วฝ่าบาทไปไหนวะเนี่ยทิ้งพวกเราเลยเฮ้ย
ไอ้สนเอ๋ย สนธยา ได้ฟังเสียง ด่าขับไล่ เมื่อฟังดู หู แทบไหม เหมือนถูกไฟ มาเผา ทั้งเสียงด่าเสียง ขู่ มาเข้าหู คนจน เป็นเสียงคน ด่าคน แต่เรานั้นจน กว่าเขา คนรวยเขา อยู่ กันล้วนๆคนจนคือส่วน ของเรา
สร้างความเสียใจกับ
ไปเว้ยกลับวัดเถอะวะ
สนธยา รู้ว่าเจ้าของสถานที่ไม่ต้อง
ผมลาครับแม่ ไปก่อนนะ
จึงรีบกลับ
สายัน
ไม่รอที่จะพบกับราชบุตรสายัน
ไปได้ก็ดี พวกมารผจญ
ราชบุตรออกมาหวังต้องการพบเพื่อน
ทำไงดีเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นอย่างที่เราคิดนะ
มองหาเพื่อนไม่เห็น
ต้องแย่แน่ๆเลย
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ เพื่อนกระหม่อมฉันไปไหนอะพระเจ้าค่ะ
เอ้า อ๋อ ไอเด็กวัดทั้งสามคนนั่นเหรอลูก พอดีว่าแม่ไล่พวกมันกลับไปแล้ว
เสด็จแม่ สนธยารอเราก่อน
หวังจะไปตาม
หยุดเดี๋ยวนี้นะสายัน